ต้องรีบสลับหน้าจอก่อนที่แบบมันจะหันไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ย คู่หู คู่แฝด จังหวะนี้เรามาเป็นคู่แฝดนะครับ
<laughs> เออว่าเหมือนกันสองคนเลย เจนกับนิพา อืม
ฆาตกรไม่กดอ่ะ
ลีลาเล่นตัว
เรียบร้อย หวังว่าไม่หลุดนะ
ฮะไม่รู้หรอกนี่
ฆาตกรอ่ะหวังว่าไม่หลุดนะ
ขอแบบหนุกหนุกฟาดมันๆได้ปะ
หลุดฆาตกรหลุดไปแล้ว
อ้าว
ฆาตกรหลุดไปแล้ว
ฆาตกรหลุดแล้วเหรอ
ใช่กดแท็บดู ได้
อ๋อหายไปแล้วนี่
หันไม่ได้น่ะ อ๋อฉันหันได้แล้ว
ไปรีบสวดรีบออกจะได้หาห้องใหม่
ทำไมฆาตกรชอบออก
หาห้องยิ่งนานเลยออกทำไมเนี่ย
ออกทำไมเดี๋ยวกล่องมาสิอีหนู
อุ้ยอุ้ยมันติดปีก
อะไรนะ
มันติดปีกได้ไง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย โห
สวดอยากสวด
เฮ้ย
อยากนะโมตัสสะ
ลูกประคำ ลูกประคำทำอะไรได้อะ อุ้ยโดด
มัน
อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว โอ้ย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  my god my god my god
เพิ่งรู้ว่าถ้าโดน อันนี้ผลักกำแพงใส่จะตันได้ด้วย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้โหเจอแต่ตะปูเลย ทูบที่ไหนหมดเนี่ย
เฮ้ยเจอทูบแล้ว แต่
โอ้ย
หุ่นอยู่ไหน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันอยู่กับผม
อุ้ยได้ทูบมาอีกแล้ว
ไม่ทูบมาแต่หาร่างยากมากตามนี้
หุ่นอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
มีร่างหาโคตรยากอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเจอละ
โอ้ยโอ้โหมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ใครบินลงมาครับนั่น
มันอยู่ข้างบน มันน่าจะกำลังเดินลงมาแล้วล่ะ
รักใครชอบใครเอาเลยลูก เอ้า โอ้คาใจ
อุ้ยโอ้โหมานี่ อุ้ยของหมดช่วยตีหน่อย ดาบหมดแล้ว lightsaber หมดแล้ว
สู้ๆนะทุกคนสู้ๆสวดให้อยู่สวดให้อยู่
ไปคิวช่วยกันสวด50%
โอ้ยแต่ยามาโชคดีมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ข้างล่างนะผีอยู่ข้างล่าง อยู่ใครเนี่ยอ๋อผีจุกอยู่
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเอ้าสวดแตก
โอ้ เอาอุ้ยบอกตำแหน่งมาตอนนี้บอกตำแหน่งมาตอนนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเกิน
อุ้ยมานี้แล้วโอ้โห
โหขึ้นรัวขึ้น
นิดเดียวนิดเดียว
อุ้ย
รู้สึกได้ยินเสียงอะไรมานะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรแล้วจะเสร็จอยู่แล้วจะเสร็จอยู่แล้ว
เราทำอะไรเนี่ยเราทำอะไรเนี่ย
จะเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเอาตะปูมาด้วยเอาตะปูมา
อุ้ยอะไรอ่ะ
เสียงใครวะ
นี่ก็แถวนี้แหละ
อุ้ยโอ้โหมาหาผมมันมาหาผม
สู้ๆพี่สู้ๆ
โอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวสู้ได้เดี๋ยวสู้ได้
จุกไม่เป็น อุ้ยโอ้โหโดนตบไปแล้ว
ตะปูอะตรงนี้ค่ะตะปูอะไปห้องก่อน
พี่เสร็จตะปูให้
ไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้โห
เห็นเจอตะปูแล้วจะไปสวด อันไหนต่อดีวะ
โอ้ยอุ้ยมันดักผมมันดักผมโอ้โหมันดัก อุ้ยโอ้โหโอ้โห
ใส่สิ่งนี้คืออยู่ตลอดเลยใช่ไหม
โอ้โหโอ้
ฮะ
ใส่สิ่งนี้คืออยู่ตลอดเลยใช่ไหม
ไม่รู้อะ
โอ้โห โอ้เลือดหมดแล้วโอ้โห
เป็นไงบ้างพี่รายงานหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเลือดเหลือทีเดียวแล้วตบโดนตบทีเดียวแตกแล้ว อุ้ยมันดักอย่างเดียวเลยอ่ะเฮือ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูไปเอาวิญญาณ
โอเคโอเค
โอ้โห มุดท่อมาเจอทุกครั้งเลย
พี่สวดให้
มาต่อต่อต่อ โอ
พี่เบน้ อยู่ปะหรือโดนอะไร
สวดอยู่สวดอยู่ มันหนีพี่ไปแล้วโดนพี่จุกหนัก
อุ้ยโอ้โหอยู่กับผมอยู่กับผมอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้ว
โอ้ตายไปแล้ว ใครตายนั่นน่ะ
โอ้ช่วยด้วย
ตายแล้วพี่จะตายเหรอ
<laughs> มาจุกแทนหน่อย
อ้าวไม่ทัน
ไม่
โอ้มาจุก
แล้ว
มีคนตายอ่ะใครอ่ะ
โอ้โอ้โห
มันจะเต็มแล้ว70แล้ว70แล้ว เก็บตีผี
โอ้ขอไปอยู่ไกลๆผีหน่อยมาบ่อยเหลือเกิน
ไหนวะ
โอ้
โอ้โห มันตีหนักจังวะ
ให้
โอ้โหไม่ไหวเต็กเลยไม่ไหวเต็กแล้ว อุ้ยอุ้ยใครอะ
จะเต็มแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งตบให้เดี๋ยวตบให้
95
ติดเดินติด
ไปเลยไปเร็วไปเร็ว
น้องเดินติดค่ะน้องเดินติด
เต็มแล้วเต็มแล้ว
อ้าว
เต็มไปผี
ต้องไปไหนต่ออ่ะผมเลยไม่ <laughs> ผมต้องไปไหนต่อ
ต้องการยา
ลูกประคำกับอะไรอันนี้ไงกัน
โอ้
นั่น ว่าแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
วิ่งไม่ไป
อุ้ยแตก
เฮ้ยมันตายเราใช่ปะเนี่ย
อุ้ยเอา โอ้มาอีกแล้ว
พี่เก็บมันแบบยาให้
ใครตายอ่ะอ๋อโอ้โหดักแม่งเอ้ยดักจริงๆเลย อุ้ย
เกลือยามากตานี้
อย่าหาไม่ได้เลย
โอ้ไปตายแล้วไปตายแล้ว
น้องเฝ้าเครื่องน้องเฝ้าเครื่อง
เอ้ยมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
จะสวดห้องนี้ให้จบจนได้
อุ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ยผีจุ๊บ อุ้ยโหแม่งกด
มันห่วงข้างล่างจัดเลย
ใช่ใช่มันเฝ้าข้างล่างโอ้เจอกู
โอ้พี่มัน เยอะเยอะมากตอนนี้
โอ้ขี้แตก <laughs>
โอ้โห มานี่เลยเหรอ
เจริญแล้วพ่อคุณ